พี่ไม่ได้ขับรถมานะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากพัฒนาการ
มอไซค์อะไรคะพี่โอ๊ต
Yamaha Fazzio ประหยัดมาก
เฮ้ยนี่มัน smart key ของ Yamaha Fazzio
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังมึงใจเย็นดิ
ไม่เห็นมันเข้าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกุญแจยังไม่มาเลยเพื่อน
ไหนแล้วกุญแจอยู่ไหนอะ
กุญแจอยู่ที่รถไง
แล้วมึงทิ้งกุญแจไปที่รถเรียบร้อย
ไม่หายอยู่แล้ว
รถสาธารณะ
ไม่หายอยู่แล้วรปภเป็นคนดูแลให้
อ๋อโอเค
แต่เขารู้ว่ารถกูเพราะว่ารถใหม่รถสวยแล้วกูขับมากูเพิ่งรู้นะเด็กรังสิตเขาก็ใช้ Yamaha Fazzio กันเยอะอยู่
เอาเพราะเขาอยู่หอใกล้ๆกันอย่างนี้
ใช่แล้วก็ตอนเราเป็นเด็กมหาลัยมึงคิดว่าเราจะขับรถมาเหรอไม่ขับมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์เซ่กันมาง่ายๆสบายๆแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อนมึงขับมอเตอร์ไซค์ฮะมึงต้องมีแบบกุญแจแล้วกุญแจก็จะเป็นกุญแจดอกแหลมๆอะแล้วก็นั่งบางทีเรียนอย่างเงี้ยโอ๊ย คุณครูครับอาจารย์ฮะเดี๋ยวโอ๊ย
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้เขาเป็น smart key แล้ว
อ๋อยำ
เขาไม่ต้องมานั่งพกแบบกุญแจไม่เท่แล้วไอ้เหี้ยเด็ก
ไม่แล้วมันแรงหรือเปล่าเพราะปกติชีวิตเธอมีแต่รถแรงๆไง
1 ล้านซีซี
สัตว์ขับแข่งกับพระเจ้าไงเฮีย
ไอ้เหี้ยก็พูดเวอร์ไปก่อน
เออ
125 ซีซี
อ่า
โอ้เอาจริงๆนะซีซีมันไม่ต้องเยอะมากบางคนอยากจะขับ150ขับอะไรอย่างงี้มันขับระยะมันแค่นี้เราขับ
อ่ะ 200 ซีซีก็ไม่ได้เยอะมาก
อันนั้นนมอันนั้นนมคือ125 ซีซีนี่กำลังเฟี้ยวขับง่ายแล้วก็มันนั่งสบายคล่องตัว
เออ ไฟหน้า LED ทรงแคปซูล
ก่อนที่มันจะเป็นทรงแคปซูลลูกค้าเคยทำทรง LED ทรงแคปหมูมาก่อนทรงแคปหมูมาก่อน
แล้วมันไม่ได้
แต่มันขายได้แค่เชียงใหม่มันแบบเปิงนะมันแบบม่วนนี่เขาก็เลยอ้าวอย่างนี้ก็เลยทำทรงแคปซูลดีกว่า
ไม่ละนั่งสบายไหม
นั่งสบายมาก
ที่วางเท้าดีไหม
ไอ้เหี้ยไม่นั่งสบายได้ไงขับมาเมื่อกี้กูหลับ
เฮ้ย
มันนุ่ม
ลมมันโกกลมมันโกก
มันนุ่มมันนุ่มเบาะมันนุ่มไอ้เหี้ยนั่งสบาย
เออ เออ
มันเท่ฟังก์ชันเยอะเหมาะกับเด็กปีหนึ่งอย่างเรา
นี่ที่วางเท้ากว้างพิเศษด้วย
และสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อืม
ที่เก็บของใต้เบาะมันต้องเยอะ
อ่ะ
เพราะต้องเก็บหมวกกันน็อกอันนี้กูยอมรับนะเด็กๆกูซื้อไอ้หมวกกันน็อกอะแบบเท่เลยแพงๆเลยอะไอ้สัตว์หายที่จะไปเหลือเหี้ยอะไรล่ะฮะ
พอเอาลงไปที่เบาะปุ๊บหายทั้งคันหายทั้งคัน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ยังอยู่สิ ใต้เบาะมันที่วางเก็บของมันต้องเยอะเดี๋ยวนี้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะต้องมีที่
คือ
USB เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์เพราะว่าเผื่อแบบน้องๆหรือว่าพี่ๆไรเดอร์เขาแบบ get ป่ะ
อืม
อุปกรณ์เสริมแม่งสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันชาร์จแบตมือถือจากรถเลย
แล้วเขาก็ดูแบบดูแมปดูอะไรไปได้ด้วยใช่ป่ะ
ที่มึงเคยเห็นไรเดอร์เขาขับไปส่งไงเขาก็จะมีขาใช่ไหมแล้วก็เป็น USB Type C เสียบปึ้งออกมาปึ้งเสียบเข้าไป
อันนี้ type อะไร type A type A เนี่ยชาร์จได้ทุกที่ Gen C แบตไม่มีวันหมดแน่นอนวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มือถือขาดไม่ได้
ใช่ ไม่เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่คุยตอนขี่นะไอ้เหี้ย
เออใช่แต่หมายถึงว่าเวลาเราดูทางบางทีแบบแบตเราก็หมดไปเรื่อยๆไง
มันผิดกฎหมาย ไม่ก็นี่ไงถึงบอกว่าพี่ๆไรเดอร์หรืออะไรเขาใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันที่เสียบมันสำคัญ
คราวนี้แบบกลัวนะมีรถพอมีรถอะรถสวยๆอะไรเงี้ยกลัวนะมัน
กลัวอะไร กลัวอะไรอ่ะ
ดูแลรถไม่เป็นอะดิ
โอ้ยสบายมึงไม่ต้องไปดูแลอะไรเยอะนี่เขามีแอป Y Connect แจ้งเตือนทุกเรื่องเกี่ยวกับรถของเรา
สมมติรถเกิดปัญหาอะไรไฟขึ้นนู่นนี่เขาบอกหมดเหรอหล่อเลิศว่ะ
มันมีแอปมันเตือน เวลาเอาไปเข้าไป service เลยจะได้รู้ไงเพราะเขาใช้แอป
เออเพราะว่าบางทีไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ขี่อย่างเดียวผู้หญิงก็ขี่มันสบายอะ
Y Connect ผู้หญิงก็ไม่ค่อยดูแลเขาก็อาจจะไม่รู้บางคนขับไปประมาณ
ใช่
30,000 แล้วยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักทีเลย
30,000 <laughs> เลยเหรอ
น้ำมันเครื่องแห้งกูเห็นมันนับตอนนั้นละ
ไอ้เหี้ย30,000รถมึงพังไปแล้วล่ะกูว่า
<laughs> กูเห็นมันนับตอนนั้นละ
ผู้หญิงเป็นอย่างนี้เยอะบางทีเขาซื้อรถมาเขารู้สึกว่าเมันใช้ได้เลยมันไม่ต้องมานั่งดูแลอะไรไง
แต่ว่าวันนี้สบายเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
ชิลเลย
เนี่ยแต่งตัวให้มันแขนยาวขายาว
ผู้หญิงซ้อนมานะแต่ซ้อนนี้เข้าตัวอย่างนี้
ใช่เป็นแบบเป็น feel แบบว่าซ้อนแบบอุ้มแตงไอ้เหี้ยรังสิตมันร้ายว่ะเฮ้ยสัตว์เอ้ยเอาแขกวันนี้เป็นไงคุณซาแขกวันนี้คือใครฮะ
นี่ไงมาเลย
แขกวันนี้เป็นศิษย์เก่าค่ะม.รังสิตค่ะ
พี่ก็เป็นแขกได้สิเพราะว่าพี่เป็นศิษย์เก่า
ได้งั้นก็ไล่เขากลับไปเลยแต่
ได้
ไม่กล้าเป็นแขกหรอกเพราะว่าเพื่อนรู้เรื่องเยอะพอเพื่อนรู้เรื่องเยอะเพื่อนชอบพูด
ทำไม <laughs> ใช่
รู้แล้วจะชอบไอ้เหี้ยเล่าหลังๆเล่าอะไรให้ฟังไม่ได้เลยเล่าวันนี้นะพรุ่งนี้พูดเลย
<laughs>
เมื่อก่อนเล่าไว้ได้เดือนนึงหรือว่าเวลา
แต่กูก็ไม่เท่าพี่ป๊อปนะ
อันนั้นน่ะไม่ได้เล่าด้วยไอ้สัตว์
อันนั้นทำอะไร
อันนั้นกุเรื่องไอ้เหี้ยชอบพูดมั่วซั่วไอ้สัตว์นักศึกษามีรอยสักในกูเคลียร์อยู่ตั้งหลายเดือนไอ้เหี้ยว่าไม่มีอ่ะ
แต่กูเชื่อเขาคือกูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พูดจาอะไรแบบหนักแน่น
โอ้ยอีสัตว์อีสัตว์ <laughs> เอายังเอาแขกมายังอ่ะ
แค่เป็นศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าศิษย์เก่าโอเคโอเค
เก่าค่ะศิษย์เก่า
เชิญเลยค่ะ
เชิญฮะเชิญฮะ
อะไรคะ
Digital love so just wasn't enough. Living over, taking over. Digital love, I'm trying to take control. Live it up, can't take it no more. 그때만 Please tell me now. I'm feeling low, so let me know I'm in it to the end. Love fading out, I'm falling apart. I can't begin searching the saturated feet.
โอเค
Enjoy enjoy
โอเค โอเค
คุยกันแบบว่าเหมือนเพื่อนเมากันแบบเมาแบบ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะต้อน
ไอ้เหี้ยจังหวะจะเข้าก็เข้าเลยไอ้เหี้ยตกใจหมดกำลังดูดน้ำ
รับเขาเลยศิษย์เก่าม.รังสิต
รหัสอะไรกันบ้างครับ
รหัส59ค่ะ
รหัส62ค่ะ
ศิษย์เก่ายัง5962รหัสอะไรคะ
48ครับ
แก่มากค่ะ
อีควายกูก็รุ่นเดียวกับมึงค่ะมึงรหัสอะไรตอนมึงเรียนมหาลัยมึงรหัสอะไร
47
กูแก่กว่ากูอีกว้ายคนลุกคนแก่โอ้โห
โอ้แปลว่าเพิ่งจบไหมคะ
5ปีค่ะ
เอาจบมา5 ปี
5 ปี
ของหนูจบมาประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปี
หมาดๆเลยสิ
ใช่ค่ะ
เรียนคณะอะไรกันบ้างฮะ
อายเรียนคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ
โอ
มะนาว
โอ้
้
เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธาค่ะ
โห
สาววิทวะ
ใช่
ณตอนนี้
วิศวกรรมโยดาอย่างนี้หนูต้องถือดาบ lightsaber ป่ะ
โยธา เดี๋ยวนะถามชื่อแต่ละคนก่อน
น้องอาย
ชื่ออายใช่ค่ะ
อาย
น้องอาย
มะนาวค่ะ
มะนาวโอเค
มะนาวน้องอายกับน้องมะนาว
รู้แล้วว่าเรียนด้านไหนกันมา
ตอนนี้ก็ทำงานทำการกันเรียบร้อยแล้ว
ทำงานทำการแล้วค่ะอันนี้ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะตำแหน่ง
ค่ะ
personal assistant ค่ะหรือเรียกก็
อุ๊ย PA
เลขา
ของหนูก็ตอนนี้ก็ทำงานด้านวิศวกรรมโยธาอยู่ที่บริษัทเอกชนค่ะ
มาพูดถึงเรื่องความรักหน่อยครับตอนนี้แต่ละคนโสดกันมานานหรือยังฮะ
เออ ค่ะ
อายโสดมาประมาณ4 ปีค่ะ
ก็คือตั้งแต่เรียนจบหรือเปล่าหรือว่า
เรียนจบได้นิดนึงแล้วก็โสดยาวเลยใช่
โสดเลยโสดยาว
ค่ะ
ประมาณ4 ปีน้องมะนาวล่ะครับ
ใช่
ของหนูประมาณปีกว่าค่ะ
เอ้ยพอกันเลยนี่ก็พอเรียนจบปุ๊บแป๊บหนึ่งก็เลิกเลยถูกไหม
จบมหาลัย
ใช่ค่ะ
เฮียเอ
รังสิตมันร้ายพี่
้ย อุ๊ย
อะไรนะ
รังสิตมันร้ายหรอ
ร้ายจริงร้ายจริง
ก่อนที่จะไปรังสิตมันร้ายย้อนกลับไปก่อนรังสิตก่อนหนูแบบมัธยมหรือว่าแฟนคนแรก
อายแฟนคนแรกคือที่นับว่าเป็นความรักเป็นผู้หญิงเป็นเพศเดียวกันเนาะเหมือนเรารู้จักเขาจากที่แบบเขาเป็นเพื่อนของพี่ที่เราสนิทเนาะเขาก็เป็นทรงแบบผู้หญิงทรงเท่ๆแต่ว่าไม่ใช่ทรงนี้อะไรเงี้ยได้
อืม ครับ แบบพี่นิไหมแบบพี่นิไหม
contact กันอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันผ่านไลน์เนาะแล้วทีนี้ได้คุยกันทุกวันจนมันแบบเรารู้สึกใจเต้นทุกวันเลยเราตื่นเต้นที่จะเจอเขาทุกวันเลยแบบทำไงดีนี่คืออาการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยโอ้ยอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่าเนี่ย
งั้นเราคงเป็นคนคุยกันละมั้งอะไรเงี้ยไม่มีการพูดคุยถึงสถานะเราไม่มีการที่จะแบบว่าเราเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่ได้มีการคอมมิชเมนต์กันว่าเราเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนแต่ว่าไอ้ลักษณะด้วยการคุยทุกวันนี่แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้แหละมั้ง
เข้าใจ ใช
อืม
ที่เป็น่คนคุยของเรา
ใช
อืม
ในยุค่นั้นมันมีเรียกคนคุยหรือยังหรือยังต้องเรียกแบบ
มีแล้ว
กิ๊กกักอะไรยังไหมยัง
แต่มันก็ไม่กล้าจะถามใช่ไหมมันไม่ก่ล้าจะ
ก็คนคุยแต่ใช
อ่า
ถามกัน
ใช่แต่ว่ามันก็เหมือนแบบมองข้ามจุดที่จะแบบว่าเธอขอเราเป็นแฟนสิอะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกว่าที่จะต้องขอเขาขนาดนั้นแต่ว่าเราสบายใจกับที่แบบสถานะณตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆจนแบบประมาณแบบ2
อ่า อืม อืม
ปีได้อะไรเงี้ยซึ่งเวลาคนอื่นถามว่าคนนี้คือใครเราก็บอกว่าเออคนนี้แฟนนะแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้แบบเธอเป็นแฟนเรานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
อ่
ใช่แต่คนอื่น
เข้าใจ
า
ถามต่างคนต่างแนะนำกันว่าคนนี้คือแฟนนะอะไรอย่าง
เออ แฟน
อ่า
เงี้ยใช
โอเคโอ่เคแล้วคบกันนานไหมครับ
ประมาณนั้น ประมาณ2 ปีค่ะประมาณ 2 ปีแล้วก็เหมือนแบบว่าด้วยความที่เราคบกันนานเนาะความเอาใจใส่ด้วยผู้หญิงด้วยกันอ่ะเขาจะใส่ใจกันมาก
อือฮึ อือฮึ
take care กันดีอะไรเงี้ย
ยังยกตัวอย่างให้พวกพี่รู้หน่อยได้ไหมว่าไอ้ความเป็นพอหญิงหญิงเขาอยู่ด้วยกันคบกันเนี่ยเขาใส่ใจกันเบอร์ไหนเขาเข้าใจกันเบอร์ไหน
อธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันคือความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่แบบว่า
ปวดท้องเมนป่ะเมนใกล้จะมาใช่ป่ะเดี๋ยวเอาอันนี้กินอันนี้ช่วยดูแลเพราะว่ามันเหมือนว่าเข้าใจว่า
ถูก ใช่ ใช่ใช่ใช่
period เนี้ยแบบเธอจะต้องเป็นแบบนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ผู้ชายบางคนอาจจะทำให้ได้แต่ว่าผู้หญิงมันไม่ต้องบอกไม่ต้องพูด
ใช่ ใช่แบบนั้นที่เราต้องการอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะ
อย่างเงี้ย
จะรู้กัน
เข้าใจ
ความ take care เขาแบบเต็มร้อย
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แหละที่ยังเป็นที่หนึ่งในใจจนถึงปัจจุบันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยคนนี้แหละ
อันนี้คืออยากตั้งใจบอกเขาผ่านรายการป่ะหรือยังไง พูดได้นะเราพูดได้นะ
ไม่ค่ะเขารู้เขารู้เขารู้ค่ะเขารู้ประมาณนั้นค่ะอันนี้ก็คือคนแรกแต่ว่าเราเลิกกันด้วยความแบบว่าคบกันนานแล้วมันความใส่ใจบางทีมันก็อะไรขาดหายไปเราก็เริ่มแบบทักท้วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเคโอเค อือหือ อืม
จะเป็นเราเองแหละที่เราทักท้วงเขา
อยู่กันนานจนชิน
ใช่แล้วพอเขาแบบเขาไม่ทำอะไรให้เราอย่างเงี้ยเราก็ทักท้วงว่าทำไมไม่ตอบถึงตรงนี้แล้วทำไมไม่บอกอะไรอย่างนี้ความแบบยังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะม.4
เข้าใจ
ม.5ใช่
เลยเลิกกัน
ก็เลยจบกันไป
จบกันไปด้วยดี
อืม
น้ำมะนาว
ของหนูเหรอคะถ้าคนแรกก็คือเอามหาลัยเลยดีกว่าค่ะก็คือคบตั้งแต่ปีหนึ่งจน
อืม
อืม
ปีสี่เลยเรียนจบ
คบนานนะปีหนึ่งถึงปีสี่
ใช่ค่ะ
4 ปีอืม
อืมเขามาจีบไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
นานมาก เขามาจีบหนูซี่
อ่าอยู่คณะเดียวกันไหมครับหรือว่าคณะ
อืม
อยู่คณะเดียวกันแต่ว่าคนละสาขาค่ะ
อื่น อ่าฮะ
ก็คือเขาก็อยู่วิศวะอีกสาขาหนึ่งค่ะแต่ว่ามาเรียนด้วยกันที่
อือฮึ
sec หนึ่งแล้วเหมือนอาจารย์เขาให้จับกลุ่มเป็นกลุ่มรายงานอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
เป็นวิชารวมเป็นวิชารวม
อ๋อ
ใช่มันเป็นวิชารวมที่แบบอาจารย์ให้แบบรู้จักเพื่อนต่างสาขา
ต้องเรียนด้วยกัน อ่า
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
เราได้โดดไปอยู่กับเขาแค่คนเดียวผู้หญิงคนเดียว
อืม
อืม
ได้โดดมาอยู่กลุ่มผู้ชายหมดเลยอะไรเงี้ย <laughs> ชายแท้หมด
กลุ่มชายแท้หมด
อืมอืม
เลยพอเลิก
อ่า
อืม
เรียนเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนทักมาหลังบ้านว่าเอ้ยมึงเดี๋ยวไปกินข้าวกันไหมเนี่ยกูเหงากูไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยเออ
อ่า
อืม
อ่า
ไปดิแล้วทีนี้ก็เหมือนกับเขาก็แบบว่ากูไปเล่นที่ห้องมึงได้ไหมกูไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย
มึงเหงาเหรอ
เฮ้ยมึงวันนี้กูไปเล่นบ้านมึงได้ปะ
แต่
มึงจะมาเล่นบ้านกูหรือเล่นกู
ไม่กูอยากไปเล่นที่บ้านถ้ามึงไม่อยู่แม่มึงอยู่ปะล่ะแม่มึงอยู่ปะล่ะ
โคตรจะเหี้ยเลย
แต่มาเล่นเกมจริงๆก็ให้มาค่ะเพราะว่าคิดว่าเป็นเพื่อนกัน
ไม่แต่ว่าแล้วหนูกล้าให้มาเหรอ อ๋อว่าเป็นเพื่อน
อ่า
ใช่
กันเออ
แต่ว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมวันแรกเฮ้ยเฮียพี่ก็ตื่นเต้นไป
แล้วเขามาแล้วเขาก็ ไม่ค่ะไม่
โชว์ความเป็นเพื่อนเลย
ใช่ก็คือมึงเดี๋ยวกูไปขออยู่ห้องมึงแป๊บนึงได้ไหมอย่างเงี้ยก็ให้มาเขาก็นั่งข้างเตียงเล่นเกม
เออ อืม
คือแป๊บนึงของมันก็คือตี 3มันยังไม่กลับเลย
อุ้ยแล้วหนูก็อยู่เล่นกับเขา
หนูก็นั่งเล่นเกมกับมันอะเล่น ROV
แต่ว่าตีป้อมอย่างเดียวหนูไม่ได้ไปตีป้อมอะไรกันนะ
ตีป้อมอย่างเดียว
อ่าโอเคโอเค
เออ อุ้ยแต่อยู่กันถึงตี 3ก็ไม่ธรรมดานะแปลว่ามัน
ไม่ธรรมดา
ใช่
ถูกคอแล้วแบบถูกจริตแล้วอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วทีนี้ก็เหมือนเริ่มไปไหนมาไหนกันแบบมาก
อ่า
อืม
ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็เหมือนเขาก็แบบทักมาเหมือนส่งรูปมาให้เลยเออแบบเรียนวิชาได้อยู่นะเดี๋ยวทำนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเลิกเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานไหมกว่าจะได้ตีป้อมจริงเนี่ย
2 อาทิตย์2 อาทิตย์
ก็ไม่นานก็ไม่ได้นาน
เท่าที่มึงเล่าเมื่อกี้นะมะนาวในใจกูคิดว่าประมาณเดือน2เดือนแบบ2-3 เดือนว่าเนี่ยเขาก็ไปรับไปส่งก็ส่งรูปมาให้เออแล้วก็
เออ
หนูไม่คุยนานเสียเวลา
จะตีป้อมจริง เสียเวลา
อ๋อเสียเวลาเขาเสียเวลา
ใช่ มันก็มีเพื่อนเขาที่เข้ามาจีบหนูประมาณ2 คนใช่ไหมแล้วหนูก็เลยบอกเขาเออเนี่ย
อ่า
เพื่อนมึงจีบกูนะ
ไม่ อันนี้ตรงแล้วเอ้ยเธอแบบอันนี้เพื่อนเธอป่ะเออเนี่ยเขาอย่างเงี้ยเขาเขารู้สึกไงกับเราป่ะ
เออ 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 เขาจีบเราเปล่าวะเออ
ก็แบบบอกว่า มึงเพื่อนมึงทักกูมาประมาณนี้
นี่
เฮ้ยแล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
แล้วเขาก็แบบเงียบแล้วก็ก็ช่างมันดิก็ปล่อย
เออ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 
ไม่ต้องไปตอบอะไรอย่างเงี้ยหรอมีไหม
ปล่อยไปอีกวันหนึ่งมันก็กลับมาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วนะประมาณเนี้ย
อ่า
รู้เลยว่าเขาจีบ
ก็คือหนูรู้ตั้งแต่หลังอาทิตย์หนึ่งไปแล้วค่ะเพราะว่าแบบทักมาเรื่อยๆแล้วก็ส่งข้อความมา
อืม
เหมือนเขาก็เริ่มแบบเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยคนจีบมะนาวเยอะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้แล้วเว้ยเราทิ้งเวลาไม่ได้แล้ว
กูต้อง กูต้องเดินเครื่องละแสดงว่าหนูคนจีบหนูเยอะถูกไหมแล้วทำไมคุณ
เออ
ใช่ค่ะ
หนูมาเลือกคนนี้ล่ะ
เออนั่นสิ
เขาเป็นคนเข้ามาคนแรกตั้งแต่หนูเข้ามหาลัยค่ะเพราะว่าหนูจะเลือกคนแรกเสมอ
อืม เอาแล้วไอ้คนอื่นมึงไม่เผื่อให้มันเผื่อจะเป็นคนดีมั้งล่ะ
คนอื่นก็คือมองออกว่ามาเพราะอะไรไม่เอาตัด
อ๋อไอ้คนนี้คือต่อให้มันมาตีป้อมห้องเราวันแรกมันก็ไม่ทำอะไรเรามันก็แบบให้เกียรติเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าน่ารัก
แล้วก็เว้นระยะห่างเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ชอบคนล้ำเส้น
อ่า
ก็คือถ้ากูชอบมึงเดี๋ยวกูต่อเองอะไรเงี้ยค่ะ
อ่
อ๋
ไม่ต้องล้ำเส้นอะไรเงี้ยค่ะ
า แล้วพอจังหวะไปตกลงคบกันล่ะ
อ
หนูก็ถามเลยว่า
อุ๊ย
มึงชอบกูเหรอ
เอ้ย
นี่ เพื่อนกูรักมึงว่ะ
<laughs> แล้วเขาก็พยักหน้าเออแล้วหนูก็ถามว่าแล้วไงต่อ
อืม
แล้วมันก็บอกว่าก็เปลี่ยนสิก็จากเพื่อนก็เป็นแฟนสิอะไรเงี้ย
เออ อุ๊ย
คบเลย คบเลย
เฮียแมนว่ะคบกัน4
2 อาทิตย์
ปีแล้วในระหว่าง4 ปีนั้นเป็นไงบ้างฮะ
4 ปีก็เหมือนเด็กๆอะค่ะก็มีแบบทะเลาะบ้างมีแบบคบๆเลิกๆบ้างอะไรวะเนี่ยค่ะแต่ว่าก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมจนจบ
อืม ทำไมความสัมพันธ์มันจบไปด้วยล่ะ
หนูความรู้สึกเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นที่ตัวหนูเอง
ใช่เป็นที่ตัวหนูเองแล้วก็ในระหว่างทางก็เขาก็มีทะเลถลายบ้าง
เรามันสวยอะเนาะ
อื
นิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูบอกเลิกไปแล้วครั้งหนึ่งอะแล้วเขาก็ง้ออยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะก็เลยกลับไปคบกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็เหมือนกับเรียนจบก็เหมือนหนูก็แบบไม่โอเคตั้งแต่ครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราก็ทำทุกอย่างที่เราและเขาไม่ชอบ
ม
เช่นอะไร
เที่ยวสะบัดเลย
แล้วจังหวะที่มันเลิกกันล่ะมันแบบมันเจ็บปวดไหมหรือว่ามันแบบมันคิดกันมาโอเคแล้ว
จังหวะเลิกกัน หนูเหี้ยเอง
ทำไมอ่ะ
หนูมีคนอื่น
ใช่หนูมีคนอื่นเอง
อ๋อโอเคแต่ว่ามันก็อันนี้คือไม่ได้ช่วยหนูแก้ตัวนะแต่มันก็มาจากเหตุการณ์ที่มันสะสมมาเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าโอเคเราก็น่าจะพอแล้วดีกว่า
ใช่ก็คือมันสะสม ใช่ค่ะใช่
อ่าฮะแล้วเขาจับได้
หนูให้รู้เองเลยค่ะ
อ๋อหนูบอกเขาเลยสารภาพเลย
ใช่ก็กางโทรศัพท์ให้ดูก็คือเปิดทุกอย่างให้ดู
ว่าคุยกับคนนี้หนีนะ
เออ
ใช่ค่ะก็รู้เองเลย
เออ แล้วเขาว่าไงเขาก็เลิก
ตอนแรกก็ไม่ยอมค่ะ
เออ
ก็ไม่ยอมเลิกแต่ว่าหนูก็ยืนยันว่าแบบจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็เลยได้เลิกกันประมาณนั้น
กลับมาที่หนูบ้าง
อาย
ค่ะ
หลังจากคนแรกที่มันรู้สึกว่ามันลืมเขาไม่ได้ในการที่เขาทำให้เราดีเหลือเกินคนต่อมาเป็นยังไงบ้างฮะ
เหี้ยเลยเหี้ยเลย
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอายังไงมันยังไงสิล่ะ
ก็คือเราได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพศชายแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เหมือนเขาก็เข้ามาแบบเข้ามาจีบเราเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นช่วงนั้นเรากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเรากำลังจะมาที่นี่แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราคบกันตกลงปรงใจว่าคบเขาเรียนอยู่อีกที่หนึ่งแต่อยู่ในย่านนี้แหละอะไรเงี้ยพอเป็นเฟชชี่เราก็มาเป็น
อืม
lead เนาะเป็น lead ของคณะอะไรเงี้ย
อุ๊ยโอ้โหสวยสะพรั่งเลยตอนนั้นแสดงว่า
เลิศ
ผู้ชายแบบลุม
เลย แฟต
เอ
แฟด
อ
แฟด
อันนี้ก็มั่นเกินเลยอะ <laughs> แล้วคือเหมือนว่าแบบเราก็ซ้อมเสร็จแล้วเราก็จะแบบก็ไปหาเขาแถวแบบจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยขอเล่นโทรศัพท์หน่อยปกติเขาก็จะให้เล่นเกมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราขอเล่นหน่อยสิปุ๊บไม่ได้ไม่ให้ก็แบบเอ้ยเป็นไร
อืม อืม เอ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยมึงดุเหมือนกันนะ
แบบ มันยังไง
เปลี่ยนเลยเฮ้ยเป็นไร
มึงดุเหมือนกันนะมึงดุเหมือนกันนะเฮ้ยเป็นไร
เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย
แบบเอ้ยเป็นไรปกติก็ให้อะไรเงี้ยอ่ะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรกูโหลดของกูเองอะไรอย่างงี้
อืม
สักพักขอเปลี่ยนเพลงในโทรศัพท์หน่อยเขาเปิดเพลงอยู่ขอเปลี่ยนหน่อยรักขอรหัสไม่มีไม่พูดไม่บอกแบบทำไมอะทำไมไม่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบคาใจตรงนั้นเช้ามาปุ๊บเขาอาบน้ำเขาอะเปิดเพลงทิ้งไว้
อ่า อืม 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 อืม
แต่ไม่ได้ล็อกหน้าจอ
คือเอาแล
เราก็อยากเลือกเพลงใหม่ซะด้วย
เรา
้ว
<laughs> วันนี้มา feel นี้ก็จะอยากแบบเอ้ยอีกเพลงนึงเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์
เออ เอ้ยอ่ะ
สักหน่อยละกัน
อ่
เลือก
มัน
า
เพลง
เริ่มเปิดแชท
เลือกเพลง
ไม่ได้เลือกเพลง
อุ้ยเปิดแชท
สไลด์มันสไลด์ดูเนื้อเพลง
ไปเจอละ
เจออะไรบ้าง
คุยกับคนคนหนึ่งบอกว่าผมเบื่อเขาว่าพี่เขาไม่ดีเท่าคนเก่าผมเลยเขาไม่ดีเท่าคนเก่าผมเลย
อุ้ย
หรอพิมพ์คุยกับอีกคนนึง
ใช่ ใช่
แบบนี้
แบบนี้
อูเห็นก็เจ็บนะ
เหมือนแบบใช่แล้วมันเป็นระยะยาวหมายถึงว่าคุยหลายๆเดือนแต่ว่าแบบ
อ่
ปรึกษาเรื่องความรัก
ใช่แต่เป็นเรื่องเดิมๆแต่แบบผมเบื่อเขาอะพี่แต่ว่าแต่มึงก็ยังบอกรักกูปกตินี่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์คนนี้ว่าเขา
าโอเค อืม
อืม
คือใครสรุปเขาคือพี่ในคณะเราที่รู้จักกับเขาแล้วเหมือนพี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็เหมือนคอยอัปเดตข่าวสารของเราไปให้เขาว่าแบบคนนี้มาจีบน้องเรานะ
อืม
อ๋อ
ไปอัปเดตไปอัปเดต
ทำตัวเป็นสายสืบให้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะรอเซตหย่อแฟนเราอยู่
ตัวเสียม มันจะ อย่างนี้
อ่ามันจะซิ่งแฟนเราอยู่
แต่บังเอิญว่าเขาคนนี้ที่แฟนเก่าอายปรึกษา
อืม
เป็นเพื่อนของแฟนเก่าเขาที่เขาบ่นคิดถึงเนี่ยแหละ
โอเคมันสึกอยู่ในวงโคจรเดียวกันหมด
ใช่
อ่า
แล้วจังหวะนั้นเขาเดินออกจากห้องน้ำพอดีตายอย่างนี้เลย
อุ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
มันยังไงแล้วเขาก็คว้าโทรศัพท์ไปเลยนี่ก็ถามว่ายังไงอ๋อไม่มีอะไร
ไอ้เชี่ย เอ้ย เราจะเปลี่ยนเพลงเฉย
เขาอธิบายไม่ถูกเขาโลกแบบไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไร
เพราะว่า มันเป็นคำพูดที่ชัดอยู่พอสมควรถูกปะ
อืม
ใช่มัน
มันก็หาอะไรตอบไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่มันคนทำผิดอะอะไรก็
อืม
อืม
เลยแบบไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วไม่อธิบายใช่ไหมได้วางโทรศัพท์แล้วเก็บกระเป๋ากลับเลยแล้วหลังจากนั้นคือไม่ติดต่อเขาอีกเลย
เลิก
โอ้โห
ตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอใจเด็ดนะ
ใช่
ตัดขาดเลยฟึบฟึบเดียวเลย
ใจเด็ดนะ เพราะในเมื่อคุณไม่อธิบายถูกป่ะ
ถ้ารู้สึก ใช่ไม่อธิบายแต่ว่าทุกอย่างมันชัด
อืม
หมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอเก็บกระเป๋าเสร็จปุ๊บออกจากห้องเลยแล้วคือเขาก็พยายามล้างแหละแต่ว่าเราแค่ไม่อยากฟังอะเรารู้สึกว่า ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยให้น้องซิเฮ้ยให้น้องซิ
ขอโทษขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
โอ้ จิตใจเนี่ย
รายการตลกไอ้เหี้ยมึงก็อย่าไปนี่สิเออ
เฮ้ยแต่ว่าใจเด็ดนะคือแบบเขาล้างแหละขอโอกาสแหละแต่ว่าเราไม่เอาแล้ว
อืม
เราไม่เอาคือก้าวเท้าออกจากห้องปุ๊บเขากดโทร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 อยู่งั้นเรา
อ่า
อืม
บล็อกเลยเราแบบรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ให้เกียรติเราถ้าสมมติว่าแค่เกิดชั่ววูบในวันเดียวในคืนเดียวอะเราให้อภัยได้
อืม อืม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นระยะแบบเราย้อนดูอะมันคือแบบมันไม่ใช่แค่แบบหลักวันอะมันคือหลักเดือนที่เขาแบบ
เข้าใจมันเหมือนความรู้สึกที่ว่ามึงไม่รู้สึกรักกูตอนไหนวะ
ใช่
แต่กูอ่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมกับมึงทุกวันเลยแล้วมึงกู
อืม
ใช่ใช่
ก็คิดว่ามึงเหมือนเดิมกับกูด้วยเพราะว่าทุกครั้งมึงก็บอกคิดถึงนะนู่นนี่เหมือนเดิมแต่คำพูดที่มึงพูดอ่ะมันไม่มีความรู้สึกจริงใจอยู่ในนั้นแล้ว
อืม
ใช่มันปลอมไปหมดเลยมันเลยรู้สึกมันชาแล้วแบบงั้นแบบเนี้ยแหละ
ถูกไหม เออ อืม อืม
ที่ไม่ควรจะได้รับความรักจากเราเลยแม้แต่ความเป็นเพื่อนที่ดีหรืออะไรเพื่อนมนุษย์เราก็จะไม่นับ
อืม ใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะตรงนี้มันคือมันใจเย็นๆได้นะ
เข้าใจนะนี่เข้าใจนะ
มันใจเย็นๆได้นะใจเย็นๆได้
มันเหมือนว่าสมมติว่าบอกไม่รักอ่ะแล้วบอกกับกูอ่ะ
เออ เออ
ง่ายกว่าไปบอกคนอื่นอีก
ใช
อ่า
่
แต่มึงบอกคนอื่นซึ่งคนอื่นของมึงอ่ะเป็นคนที่รู้จักกับแฟนเก่ามึงด้วย
เออ เออ
แล้วรู้จักกับกูด้วยอ่ะกูต้องเจ็บอีกกี่ทอดวะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
ใช่ใช่
แต่มันดีมากเลยที่เราตัดความรู้สึกออกไปเลยว่าคนแบบนี้กูคบไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่คือแบบมันหนึ่งมันไม่ให้เกียรติเรามันมองเราเป็นอะไรอะมันไม่เห็นค่าเราอะเราก็เลยแบบว่างั้นพอแบบ
อืม
เลิกเลย กลัวเศร้ากลัวเศร้า
สงสารมึง
กลัวเศร้า
กูสงสารมึงอ่ะ
กลัวเศร้า อ่า
มาพูดถึงสเปคดีกว่า
ใช่
สเปคอายตอนนี้ชายหญิงได้หมด
อืม
แต่ว่าจะช่วงนี้จะโฟกัสไปที่ผู้ชายมากกว่าเน้นคนสูง180
อืม สัก75ได้ไหมถอยไหมพี่สัก5 เซน
มันใกล้เกินอ่ะ
ไม่ได้ มันไม่ใช่มันไม่ชอบ
ครับเราไปเสร็จก็ได้
เป็นคนใจเย็นให้เกียรติกัน
อืม
ไม่ติดหรูไม่บูลลี่
อืม
ไม่เหี้ย
ไม่ล็อกหน้าจอ
โอ้อันนี้ชัด <laughs> ไม่ล็อกหน้าจอ
ไม่ล็อกหน้าจอเปิดเพลง
ต้องเปลี่ยนเพลงให้
ต้องเปลี่ยนเออ
ถ้าเปิดเพลงไม่ล็อกหน้าจอ จะพิจารณาพิเศษ
ต้องโหลดเกมให้เล่นหน้าตาเหรอคะ
ตีคมได้หมดเลยแบบว่าจะเข้มจะตี
อืม อืม
ยังไงได้หมดเลยแบบ
สมมุติจะพัดจะผูว่ามันเป็นคนมาจีบแล้วมันไม่ได้สูง180ล่ะ
อืม
หรือเตี้ยกว่าหนูอะไรเงี้ยแล้วแบบเขามาชอบหนูอะไรเงี้ยหนูโอเคไหมยอมสละไอ้พวกอันนั้นทิ้งได้ไหมถ้าเขาเป็นคนน่ารัก
อาจจะเป็นถ้าเรื่อง mindset เขาดีมากอะไรเงี้ยเราก็คงแบบก็เปิดใจแหละ
ก็จะมองข้ามได้แต่ถ้าแบบว่า at first sight เนี่ยถ้าเห็นแล้วแบบโอ้โหแบบใช่เลยก็คือจะต้องประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่
ถึงจะดึงดูดความสนใจเราได้
first impression ประมาณนี้ใช่
แล้วนิสัยก็คือแบบ feel หมาเด็กไหมหรือขี้อ้อนไหมหรือว่าชอบผู้ชายแบบแมนๆแบบว่าปกป้องเราได้
ใช่ชอบแบบผู้ชายแมนๆหมายถึงว่าไม่ชอบผู้ชายงี่เง่าไม่ชอบงองแงงเพราะเราคิดว่าเราก็ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
เราไม่อยากดูแลเขาเพิ่มเราอยากดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ดีกว่า
แล้วมีแบบไหนที่ red flag บ้างกูไม่เอาคนอย่างมึงคือมึงถ้ามึงมาทรงนี้กูเลิกเลย
ไม่ชอบคนที่เหยียดเพศไม่ชอบคนที่บูลลี่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหน้าแกเหมือนหมา
แล้วถ้าคนเหยียดเท้าไหวไหม
เหยียบเท้าอันนี้ขอเหยียบหน้ามึงเลยอะไรขอเหยียบหน้ามึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบคนแบบเหยียดแบบคนแบบเหยียดไม่
แล้วนั่งเรียบร้อยมาตั้งนาน
โถ่เอ้ย
กูขอเหยียบหน้ามึงเลย
เหมือนกันก็ไม่บอก <laughs> เอาไม่ชอบคนเหยียดคนอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งเหยียดเพศทั้งจะด้วยการงานก็คือไม่ชอบคนแบบ
ใช่
mindset ไม่ดีอ่ะ
ใช่ใช่แบบคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
น้องมะนาวล่ะครับ
สเปคใช่ไหมคะสูง175ขึ้นไปค่ะแล้วก็เป็นคนใจดีรักสัตว์แล้วก็รักครอบครัวค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นคนอบอุ่นเข้ากับเพื่อนได้แล้วก็เข้ากับแบบครอบครัวเราได้อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเป็นหัวเกรียนได้เลือกก่อนค่ะ
อือหือ
หัวเกรียนคือข้าราชการเหรอใช่ไหม
เหรอ นี่คือหนูเป็นคนแรกๆนะที่มาในรายการพี่แล้วบอกว่าชอบผู้ชายหัวเกรียนแสดงว่าถ้า
อ๋อ ชอบข้าราชการหุยทำไมลูกไม่เดินเข้าไปกรมตำรวจเลยล่ะมันจะได้จบ
เดี๋ยว
พี่นี้ลองไปดูตำรวจสมัยนี้ก่อนมีแต่องค์พุง
ไอสัตว์ถ้าเดินเข้าไปนั้นมีเรื่อง
เฮ้ยตำรวจหล่อๆก็มีเดี๋ยวนี้นะ
ก็มีไงคะก็หนูล็อกเป้าไว้แล้ว
คือเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าหนูชอบข้าราชการชอบคนในเครื่องแบบ
ชอบข้าราชการ
ใช่ค่ะชอบคนในเครื่องแบบ
อ๋อว้าวโอเคโอเคน่าสนใจน่าสนใจ
เราต้องหน้าหล่อด้วยนะคะถ้ามาแบบหน้าไม่หล่อก็ไม่เอา
เออ
หัวเกรียนได้แต่ว่าหน้าก็ต้อง
ต้องดูดี
ใช่
มีทรง
ดูดี
หน้าหล่อดูแบบ
นิดนึงด้วย
เออ
สะอาดอาบน้ำวันละ 10 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ต้องยศใหญ่ไหมหรือว่าไม่ต้องก็ได้
อ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้องพอดีหนูเป็นคนชอบคนอายุน้อยกว่า
อืม
เอาเห
อ๋อ
ไม่ชอบคนอายุเยอะกว่า
รอ อ๋อหนูชอบหมาเด็กชอบไอ้เต้าหมา
เออ เออ
ชอบหมาเด็กไอ้หมาเด็กของพี่คนสวย
เด็ก
เออ
ประมาณนี้แต่ต้องเป็นหมาเด็กที่มีการมีงานทำแล้วก็ดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งเงินหนูประมาณนี้เพราะว่าหนูจะใช้ของหนูคนเดียว
อ่า โอเค โอเค
Get
ประมาณนี้ค่ะ
ไอ้เหี้ยมะนาวกูชอบมึงว่ะมึงแบบมึงตรงดิ
เออกูชอบกูจะใช้ของกูคนเดียว
มึงเป็นคนตรงดิ
มึงก็ไปหาของมึง
ดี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 
เออ
ข้อดีข้อเสียหน่อยไหม
ค่ะ
ข้อดีของหนูนะคะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็
การงานมั่นคง
การงานมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็รักใครก็คือให้หมดเลย
เออ อืมยกเว้นเงินเป็นของกู
ยกเว้นเงินเป็นของหนูเพราะหนูทำงานเหนื่อยนะพี่มีแบบ
เออพี่เข้าใจลูก
ไซต์งานกรรมกรหนูต้องแบบโดนกรรมกรแซวทุกวันนะคนสวย
อ่า
เวลาเดินเข้าไซต์งานเป็นหนูเป็นคนสวยเลยแบบ
เออเออแบบเราเหมือนเป็นนางฟ้าแล้วแบบเข้ามาแล้วอูเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กูแม่งปรับอารมณ์ไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
เป็นช่างคนสวย ส่วนข้อเสียของหนูก็คือเป็นคนที่คิดแล้วทำเลยไม่วางแผนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อ๋อคิดเร็วทำเร็ว
ใช่คิดเร็วทำเร็วใจร้อน
บางทีก็ขาดการตรึกตรองไว้ก่อนในการที่เราจะ
อืม
ใช่
ทำสิ่งต่างๆลงไปถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทำอาหารเก่งไหมครับหรือว่าเก็บเงินเก็บทองเก่งไหม
ทำอาหารเก่งมากหนูเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆค่ะ
อืมขี้หึงขี้หวงไหม
ไม่ค่ะไม่
แบบ ไม่
หนูเป็นคนไม่
แต่ว่าไอ้ความมั่นใจที่มากๆของหนูมันอาจจะเป็นข้อเสียในอีกมุมหนึ่งก็ด้วยก็ได้นะเพราะมันอาจทำให้เราเวลาคุยกับแฟนหรือคุยอะไรมันรู้สึกว่าพอเรามั่นใจเกินไปมันอาจจะไปกระทบคำพูดของเราบางอันมันอาจจะกระทบเขาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ อ๋อแล้วข้อเสียของหนูก็คืออีกข้อหนึ่งเลยนะที่หนูไม่สามารถแก้ได้ก็คืออีโก้ก็คือแบบว่าเวลาทะเลาะอะไรกับแฟนเนี่ยก็คือว่ากูไม่ผิดมึงสิต้องขอโทษ
อืม
โอเคเป็นคนมีอีโก้สูง
สมมติว่าทำผิดเราต้องพูดว่าอะไรนะ
ก็แล้วไงต่อ
อืมไม่พูด
นี่
ตอนนี้ก็แบบปรับแล้วเพราะว่าเราทำงานไงก็เลยต้องแบบใจเย็น
อ่าอืมอืม
ในที่ทำงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ถ้าในใจก็คือ อย่างนี้ไปแล้ว
เออ
สาววิศวก
โอเค
ร
ใช่ค่ะก็ประมาณ
มันก็จะประมาณนี้กับ
ใช่ลุยลุย
กลับมาที่สาวสวยของเราครับ
ข้อดีคิดว่าเป็นคนอารมณ์ดีค่ะขำง่ายติดตลกอะไรอย่างเงี้ยรักครอบครัว
ชอบฟังเพลง
ชอบเปลี่ยนเพลงแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือคิดว่าตัวเองแฟร์กับทุกคนหมายถึงว่าเราได้เท่าไหร่เขาต้องได้กลับไปเท่านั้นอะไรเงี้ยเราเสียเท่าไหร่เขาต้องเสียเท่ากับเราประมาณ
นะ อืม
โอ้มีข้อดีอะไรอีกฮะแบบอย่างอื่นชอบดูหนังฟังเพลงชอบเที่ยวต่างจังหวัดไหมเป็นผู้หญิงลุยๆไหมหรือว่า
นั้นครับ คิดว่าตัวเองก็ลุยในระดับหนึ่งหมายถึงว่าเราอยู่คนเดียวได้ดีเนาะไม่ว่าแบบว่าจะเรื่องจะร้ายจะเหี่ยวจะหาอะไรก็เอาได้หมดอะไรเงี้ยรับได้หมด
เป็นผู้หญิงแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
ข้อเสียล่ะ
ข้อเสียคิดว่าเป็นคนที่ใครทำอะไรกับเราที่ไม่ดีแล้วรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เราสู้แบบจนถึงแบบหลังชนฝาเลยเราสู้เอาให้เขาแบบคืนไป10 เท่า
เอาง่ายคือไม่ยอมคน
ไม่ยอม
ถ้ารู้สึกว่าเราไม่ผิดเนี่ยกูสู้เต็มที่
สู้เลยใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบใครทำอะไรให้เราฝังใจอ่ะเราก็จะฝังใจกับคนคนนั้นหมายถึงว่าจำกับคนนี้เลยแล้วเราจะไม่สามารถเหมือนเดิมกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะ
เป็นคนเขาเรียกว่าแค้นฝังหุ่น
แค้นฝังหุ่น
เราก็เด็ดขาดเขาเป็นคนเด็ดขาด
เด็ดขาดมีข้อเสียอะไรอีกไหมครับ
เป็นคนปากหมาติดแซว
อ๋อชอบแซว
พูดคำหยาบ
ใช่ชอบแซวแต่คิดว่าเป็นคนแซวไม่คิดด้วยบางทีเราก็ไม่ได้ดูอารมณ์เขาเนาะว่าแบบผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอันเนี้ยข้อเสียแหละหมายถึงว่าปากไวหัวไวชอบจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ปากไว
ติดเล่นติดเล่น
ใช่ติดเล่นไปหน่อย
ก็ไม่ต่างจากพี่เท่าไหร่นะ
ก็เชื่อก็เชื่อ
<laughs> ไปเจอได้ที่ไหนนอกจากไซต์ก่อสร้างฮะน้องมะนาว
เจอได้ที่
หรือไปเที่ยวไหนบ้าง
IG TikTok แล้วกันละค่ะเจอง่าย
IG TikTok
เจอง่าย
IG TikTok หนูชื่ออะไรครับ
IG นะคะนาวอลิสลาค่ะแล้วก็ TikTok ก็เป็นอลิสเฉยๆค่ะ
แล้วหนูไม่เที่ยวเลยเหรอคะเที่ยวกลางคืนไหมคะ
หนูไม่เที่ยวกลางคืนตั้งแต่เรียนจบแล้วค่ะรู้สึกว่า
งานหนักด้วยใช่ปะ
เรา manifest ตัวเองหาแต่สิ่งดีๆแล้วอะค่ะก็เลยไม่เที่ยวแล้ว
อ๋อ โอเค
โอเคพี่ไอล่ะครับ IG
ค่ะ IGIAIQOO 3ตัวค่ะแล้วก็ underscore ค่ะ
ครับผม โอเคถ้า DM ไปทั้งสองคนมีคน DM มาจีบจะตอบไหมฮะ
ตอบค่ะแต่ว่าก็
ดูก่อน
เลือกหน่อย
พิจารณาก่อน
ลองไปตัดผมเกรียนมาก่อนแล้วลองทักมาน้องอายล่ะถ้ามีคน DM มาจีบ
ก็ไล่ดูหมายถึงว่าดู mindset ความมุ่งใช่ดูความมุ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีถูกใจ อ่า เออถ้ามีถูกใจก็ตอบแต่ก็ไม่ได้ทุกคนมันก็ต้องเลือกนิดนึงเออ
ใช่
วันนี้ขอบคุณน้องๆมากนะครับสนุกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็น้องๆนะครับผมเด็กมหาลัยที่น่ารักนะครับอยากมีความคล่องตัวครับเดินทางมามองง่ายๆนะครับผมลองมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่สนุกผ่อนง่ายราคาก็น่ารักสุดๆครับผมกับ
ขอบคุณค่ะ
Yamaha Fazzio Hybrid เอาไว้สักหนึ่งคันนะฮะจะไปเรียนไปเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรก็สะดวกสุดๆ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยประหยัดน้ำมันมากเพื่อนผมซื้อมา2 ปียังไม่เคยเติมน้ำมันเลย
ฮะมันไม่ขี่หรือเปล่า
ไม่ก็ไปจอดไว้เฉยๆไงมันไม่ค่อยมีเวลามันไม่ค่อยมีเวลามันยุ่ง
<laughs> โอเค
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
เอ้
เป็น
ค่ะ
เเอาไว้เอาไว้
ย